สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> มา เสร็จภารกิจแล้วก็กินข้าวต่อพี่น้องบัดนี้ กินข้าวกินข้าว แล้วแล้ว มา มากินข้าวกินน้ำต่อบัดนี้ ให้ต่อยได้หยังวะเต้เห็นบ่แนวกิน โอ้มันบ่เห็นแนวกินเนาะเห็นแต่ถ้วยอันนี้ นี่เห็นบ่ อ่อม ห้วยไข่ละพี่น้อง อ่อมห้วยไข่ละเบิ่งยายต้อยสิยับออกจักน้อยหนึ่งพอกินเห็นถ้วยแนวกินเนาะ อ่อมห้วยไข่ละนะ อ่อมจัดได้มันเหลืออยู่หน่อยนึงจักสิกินหยัง ก็เลยเห็นพี่น้องโอ้ยมามั่วแต่น้องกูล้างแว่นตาไปใส่เนาะ ได้เสียเงินตัดแว่นอีกแล้วพี่น้องเลย อืม <coughs> กินไปพี่น้องมื้อเจ้าได้หยังกิน มามามา อ้าว การดำรงชีวิตก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเฮ็ดเวียกแล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกกินข้าวแล้วก็นอน Det får drikke.
Ja, du får dricker du.
Jeg, jeg på meg og vaske på min billen. Billen. Billen.
Brille.
Billen. อืม เขามาเอาของไปแล้วพี่น้อง หยิบกินเขาแล้วเขาก็ขึ้นเมื่อ อืม อืมอืม แล้วก็ for kaldt vand
Ja. Jag ska få kallt vatten.
หน้ามืดตามัวพี่น้องบ่เห็นนุ่งดอกกันบ่มีแว่น ไปแล้วเป็นผัวยายแล้ว ตาเป็นผัวยายไปแล้วยายต้อยเฮ็ดแบบบ่หั่นเลย อืม กินข้าว แซ่บอยู่พี่น้องพอกินอยู่ อ่อม <coughs> บ่ได้หุง อืม อ่อมกินผัก เฮ็ดกินผักเนาะ บ่เฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยๆเอาเจาะ <coughs> เฮ็ดหลายมันบ่แซ่บ
Vet du hvor den
หืม
ostekjerra er? Den lange.
Ikke ennå. Ta opp denne pose. Du.
Mm.
Ta opp denne pose. Blå pose. Ta opp blå pose.
Å ja. Ja, der så du.
Ja, hallo.
Her.
อืม อันเลยอัน ส่งแบบบ้านให้ อัน แฟนคลับผู้เพิ่นอยากได้อยู่ แอดอันนั้นมาเด้อเขียนส่งเข้ามาหายายอีกนะ เฟซบุ๊ก มา <coughs> ยายส่งให้ทางอัน Messenger ของ Facebook แอดมานะยายสิส่งให้เราก็บอกว่าอยากได้แบบบ้าน เผ็ดกระโปกกระเปก ยำตือบักพริกมันหอมหอมพี่น้อง แซ่บ แต่ว่ากินหลายบ่ได้ดอก <coughs> นั่น เป็นโรคกระเพาะไหม เจ็บท้องก็กินบักพริกลงไป อืม บ้านพี่นี่เราเฮ็ดดีดี อยู่ทางเหนือของนอร์เวย์ ออกคอนๆไปทางเหนือพุ่นละแต่ว่าถึงเหนือสูงสุดหรอก บ้านเราอยู่ติด ติดทะเล แต่ว่าอยู่น้ำไอ้ แบบว่า ซอกเขา แล้วปลูกผักปลูกกันนั่น งามงาม มีโอกาสสิไปเที่ยวอยู่พี่น้อง หาขับรถ เล่นไป คุณสะอาดสิบ้าน้ำข่อยบ่ สะอ่อนจุ่มเพิ่นนั่น <coughs> บ่ได้เฮ็ดงานไปไปหาเลาะเที่ยวมาพี่น้อง อืมสะอ่อน <coughs> ไปบ่ไหวดอกเว้าไปซั่นล่ะ อันแต่แค่ไปบ้านเจ้าของกลับขึ้นมานี่ไปเมืองไทยกลับขึ้นมานี่ก็ยังไข้จนว่าสิตาย ยังป่วยดอก เจ้าสิไปรอบโลกคือเพิ่นบ่พี่น้อง อะไรสิมีชีวิตอยู่ เบิ่ง ปีนี้ว่าสิไปอยู่พี่น้อง หาขี่รถ เลาะไปเล่นไป เอาอันนั้นเฟเดีย เอาฮอลิเดย์ หาฮอลิเดย์ โอ้ยบักม่วงสะอ่อนยายเจียวอ่อนบักม่วงลง เอาผักลง เป็นในส่วนยายต้อยจังซี่ ได้ผลผลิตแบบนั้น <coughs> ห้องกดปลูกหมู่บ้านนี่ <laughs> หวังว่าเนาะพี่น้อง ปีสองปีก็สิเห็น หมากเห็นผลอยู่ดอก <coughs> สิได้กินอยู่ติ ก่อน อยู่นี่แค่มันบ่หนาวพี่น้องมันปลูกอย่างไรโอ้ยมันสิดียังวะ คันบ่หนาว มันปลูกสิ่งปลูกของเลยคืออยู่บ้านเฮามา จะมันสิคักกันยังวะ พอแล้วแซ่บอยู่ สั่งเพิ่นอีกอยู่ สั่งเขาเอา <coughs> ห้อยไข่มาอีก ไว้จะต้มยำ อืม ส่วนมากจะมัก ใส่น้ำขนม น้ำขนมเส้น กินผักก่อนไปน้อง อิ่ม อิ่มแล้วพี่น้องเฮ้ย ได้ยังกินแรงมือเจ้าแม่ ใส่ เปลี่ยนเปิดละเธอเบิดผักปูโตะกัน อืม อิ่มเลยน้องบัดนี้อยู่ได้แล้วบัดนี้ ใบไม้กำลังโป่งพี่น้องใบไม้กำลังโป่งหลายกำลังเขียว กำลังเขียวกำลังอันนั้น มันได้ละท่านได้อันนั้นหรอกเนาะได้ไป เดี๋ยวจังน้อยนี่ล่ะ บ่อึดมองไปจังน้อยพี่น้องเดี๋ยวยายต้อยสิพาไป พาไปเบิ่ง ให้เบิ่งบอล นั่งยันเขามาเอาอันอันสาว เอาของสาวยันไปเบิ่งบอลดี พ่อใหญ่ <coughs> โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าผู้ใดที่ว่าอยากได้ แบบบ้านอย่าลืมแอดเฟซบุ๊กยายมาเด้อ ยายสิได้อันส่งให้ทางนี้มันสิได้ง่ายมันสิได้ได้ไวบ่แม่นหยังดอก บ่เสียเวลาเฮา โอเคโอเคหวัดดีค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณสุกูสุคนพี่น้องขอบคุณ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  <coughs> ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณอีหลี อันบอกข่าวดีพร้อม อันเดือนนี้ได้ อันอุบขึ้นมาจักหน่อยเงินทำบุญเฮาได้อุบขึ้นมาอีกได้ได้ขึ้นมาอีก จักหน่อยพี่น้อง โซสิฮอดนั่นก็สิได้หลายบาทเติบ ก็สิได้ นั่นหลายเติบ มื้อนี้ขายของได้ยายต้อยก็ไปใส่ไว้อีก เงินขายของแน่เงิน YouTube แน่ พาไปเฮ็ดบุญพี่น้องใส่ไว้มื้อนี้ใส่ไว้บางหันเข้ามาของยายต้อยใส่ไว้สองร้อยคน ก็ใส่ไว้ ว่าจะเฮ็ดบุญนำกัน เอาบุญเอาบุญพี่น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เงินคำกำแก้วเฮาไปนำบ่ได้ดอกพี่น้องเอาไปได้แต่ บุญกับบาปตายแล้ว อิหยังมากมายเนาะ <coughs> คนเฮา ไป ตามเวรตามกรรมบุญภัยกรรมมันพี่น้องเนาะ เฮามาเฮ็ดบุญเฮาก็เฮ็ดบุญ เฮ็ดไว้ เอาไปนำบ่ได้แนวอื่นเอาไปได้แต่บุญกับบาปพี่น้อง ยายต้อยใส่ไว้พี่น้องเบิ่งยายต้อยก็ได้บุญนำกันพี่น้องได้บุญนำกันถึงสิเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยก็ยังดีเก็บเล็กผสมน้อยหมู่เจ้าเบิ่งข่อยเที่ยหนึ่งหมู่เจ้าก็ได้บุญหมู่เจ้าเบิ่งข่อยสองเที่ยหมู่เจ้าก็ได้บุญพี่น้อง เพราะว่ายายต้อยไปเฮ็ดบุญ เงินยายต้อยเงินไปเฮ็ดบุญ ก็ได้บุญ อัน สั่งยาเสียวยาไปให้อันคนที่เพิ่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกิน <coughs> เพราะว่า ตามที่อัน ย่าย่าน้องอีดนะเพิ่นกินเพิ่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพี่น้อง เพิ่นกินกินแล้วมันเศร้าย่างได้เห็นบ่ที่พวกยายไปบ้านนะเพิ่นก็ย่างได้ไปหาเก็บนั่นเก็บนี่ให้ ยายกับอันยายต้อยกับน้องอีดเห็นบ่ เพิ่นย่างได้พ่อน้องอีดก็เริ่มย่างได้แล้วเดี๋ยวนี้ ทิ้งหลังจากที่บ่กระดิกกระเดิกแขนขากระดิกบ่ได้ละเดี๋ยวนี้ก็เริ่มย่างได้แล้ว แขนก็เริ่ม ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว เดี๋ยวนี้เข้าห้องน้ำห้องท่า ลุกย่างได้เข้าห้องน้ำห้องท่าเองได้แล้วกินข้าวกินน้ำเองได้แล้ว ย้อนยาตัวนี้ล่ะ แต่ก็ยังแต่ก็ยังไปหาหมอแต่ก็ยังไปหาหมอโรงพยาบาลอยู่ คือการไปตรวจไปเช็คหมอนัดไปจั่งซี้ก็ไป หมอนัดตรวจนัดเช็คจั่งซี้ก็ไป แต่ก็ย่างได้บัดทีนี้มี ยายสิให้อัน ลูกสาวยายอัน อันนั้นมาตอนเพิ่นเอายามาให้ก่อน สิให้ยายเพราะว่าซื้อให้ยายซื้อซื้อยาตัวนี้น่ะซื้อให้แม่ยายต้อยซื้อให้ยายเรียบ ซื้อให้ยายเรียบแล้วให้ยายเรียบไป <coughs> คือซื้อให้แม่เพราะว่าซื้อสิเว้าถึงยายเรียบเพราะหยังเพราะว่ายายต้อยสิซื้อให้ยายเรียบซื้อให้ยายเรียบแล้วเอาให้ยายเรียบนี่ เอาไปให้ ไปให้ผู้เพิ่นป่วยพี่น้องเพราะว่าแม่ข่อยก็ป่วยคือกันแม่ข่อยก็เป็น โรคกระดูกพรุน คันสิเว้าดีๆก็ ก็สิแม่นมะเร็งมะเร็งกระดูกอิหยังประมาณนั้นล่ะพี่น้อง โรคกระดูกพรุน ก็สิประมาณนั้นล่ะเพราะว่า กระดูกเอ่อก้นกบมองห้องหลังเข้าไปเห็นบ่กระดูกสุดกระดูกสุดก้นกบเนี่ยมองก้นมองดากนะมองก้น กระดูกสุดสันหลังนะ ของยายมันสิสิหายไปคอหนึ่งหายไปเลยบ่มีเลยคือเบิดไปเลย บ่มีอ่า คอที่สอง มันสิมันเบิดไปแล้วเครื่องหนึ่งแล้วมันเหลืออยู่เครื่องหนึ่งคอที่สอง หมอเอ็กซเรย์ออกมา ก็ปวดพี่น้องปวดก็บ่สำบายกะ <coughs> น้องสาวจะต่อซื้อ ซื้ออัน หลังไอ้เถียงนาน้อย คล้ายๆเถียงนาน้อยแม่ไม้ไผ่ มาให้ ก็อัน ให้เรานอน นอนนอนนะแล้วก็เอาดังไฟลูกสาวจะต่อยก็ดังไฟใส่ตารางให้เสมอเสมอ ดังไฟแล้วก็ให้เราอบ ก็มีอันได้ยา อ่าลูกประคบ นำผู้เฒ่าหมู่กันกับเพิ่นนั่นล่ะ อยู่บ้าน เพิ่นเฮ็ดยาเฮ็ดหยังมาให้ หนึ่งมาให้อัน หนึ่งแล้วก็ประคบพี่น้องประคบหลังประคบอะไรก็ไข้แน่ ประเดี๋ยวนี้แต่ว่ายาตัวนี้นี่ยายต้อยซื้อมาให้กิน ยายต้อยซื้อมา ขวดหนึ่งมาให้ลองเบิ่งแต่ว่าเพิ่นห้องก็กินมันมันบ่ทันได้ลูก ตอนนี้นะเพียงแต่หยดใส่น้ำซื่อๆหยดใส่น้ำพี่น้องหยดใส่น้ำแล้วก็กิน ก็ยายต้อยสิเสียเอ่อย่าน้องอีนน่ะแต่ก่อนย่างบ่ได้เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ติงคิงบ่ได้ติงได้แต่คอพี่น้อง เดี๋ยวนี้ลุกขึ้นย่างได้แล้วเรากินมาเรากินมาเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ลุกย่างได้แข็งแรงเฮ็ดแนวอย่างแนวกินเฮ็ดหยังได้แล้ว <coughs> แต่กับผู้เฒ่าเนาะก็แข็งแรงกับซ้ำผู้เฒ่าล่ะพี่น้อง บัดทีนี้มาอีก พ่อน้องอีทเขาก็กินเบิดไป ขวดหนึ่งขวดที่สองค่าอยู่ ที่หยดใส่น้ำนะลูกลูกสะใภ้เอาหยดใส่น้ำให้กินซุมื้อซุมื้อ หยดให้กิน ขวดหนึ่งเบิดไปแล้วย่างได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่ต้องบ่ต้องมีคนพยุงบ่ต้องมีคนนั่นแล้ว <coughs> แขน ข้างขวาที่ติ่งบ่ได้ก็ติ่งได้แล้ว ขยับได้แล้วจับจับแต่ว่าก็บ่ทันได้บ่ทันได้แข็งปานใดแต่ว่าก็ก็จับได้ ถือว่าถือว่า ได้ผลอยู่ยายว่าได้ผลดีอยู่ บัดที่นี่ก็เลยมีมีอ่าพ่อใหญ่อันหนึ่งอยู่บ้านเราป่วยเราป่วยเรานอนย่าเอ่อ เอ่อเราลูกสาวหลานเราเบิ่งอยู่ แต่ว่าเราก็เช่าเช่าบ้านอยู่สินะ เช่าหาเช่าบ้านเขาอยู่นะ ยายต้อยก็เลยอืมก็ว่า ลองซื้อยานี่ให้เรากินเบิ่งให้เทียเราพ่อใหญ่เดี๋ยวเป็นหมู่เป็นเป็นหมู่กันกับพ่อยายต้อย เป็นหมู่กัน ไปไสมาไสนำกันแต่ก่อนเพิ่นไปไสเพิ่นมักมาหา มาหาตา <coughs> เดี๋ยวนี้เราเป็นเราเป็นอัมพาตพี่น้อง ยายต้อยก็เลยสั่งยา ลองสั่งยามาว่า เสียยาย เพราะว่ายายป่วยยายเราก็ป่วยยายเราก็บ่สบายอยู่ก็เลยอยากให้เราเอายานี่ ไปให้พ่อใหญ่นี่ ให้แม่ทำบุญว่าเว้าง่ายๆคือให้แม่ยายต้อยเอายาไปทำบุญ เราก็บางเทื่อเราดีขึ้นหาเทื่อยายเราก็สิ บรรเทาเบาบางลงไปแน่อาการเราอาการเจ็บอาการปวดเราจังซี่นะยายต้อยก็เลยสั่งสองขวดขวดละ สองพันห้าร้อย บาทเฮาก็บ่ถือว่าแพงดอกพี่น้อง ก็หยดใส่น้ำ ขวดละ สองพันห้าร้อย หยดใส่น้ำ อืม ยายก็เลยสั่ง สั่งนำเพิ่น แล้วสิเอาไปให้เพิ่น กับหมู่เจ้าก็ได้บุญนำคือกันพี่น้องเพราะว่าเงินส่วนนั้นก็สิเป็นเงินจาก จากการที่ได้มาจาก YouTube นี่ล่ะพี่น้องและการมาจากการเบิ่งหมู่เจ้าเขามาเบิ่งยายนี่ล่ะ <coughs> สุกูสุคนก็สิได้บุญนำตัวนี้ล่ะ เพราะว่ายายต้อยสั่งแล้วยายต้อยมื้อมื้อ วันจันทร์วันอังคารยายต้อยก็สิไป อั่นเอา จั่งสิเอาเงินเข้าจั่งสิโอนเงินไปให้ลูกสาวเอาให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นว่า ประมาณวันที่สิบเจ็ดสิบแปดเพิ่นจั่งสิลงมาว่าซั่น <coughs> จักสิเอายามาให้ว่าซั่น ยายก็เลย เออถือเป็นการดีทำบุญทำทานพี่น้องแอดไป เพื่อเฒ่าเพื่อแก่เนาะอนุโมทนาเอาเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เจ้าก็ได้คือกันล่ะหมู่เจ้าเบิ่งข้อย เบิ่งยายต้อย เข้ามาเบิ่งทุกการเบิ่งของหมู่เจ้าคือการทำบุญพี่น้อง ยายต้อยไปเฮ็ดบุญ ซื้อยาให้ยายเรียบแหน่ ซื้อ เอาใส่มือให้ยายเรียบแหน่ยายเรียบ ก็ ให้พรหมู่เจ้าก็ได้บุญนำเอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแหน่เฮ็ดบุญหม้องหั้นแหน่เฮ็ดบุญหม้องนี้แหน่ยายต้อยเอาเงินส่วนนี้เบิดพี่น้องไปเฮ็ดเฮ็ดห้องบุญห้องเฮ็ดอ่าห้องน้ำนำเพิ่นอยู่อินเดีย เฮ็ดนี่อันกับอาจารย์หนึ่งที่เพิ่นนั่นเลาชื่ออิหยังน้อ อยู่ทางไอ้อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์บ่ <coughs> ยายต้อยก็ ปานนั้นเพิ่น ขอปานนั้นเพิ่นมาแล้วได้ใส่ ลูกสาวโอนไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างฐานปฏิ ไอ้ไอ้ศาลาปฏิบัติธรรม เฮ็ดไว้พี่น้องมองละเล็กละน้อย สะสมบุญไปหมู่เจ้าเบิ่งข่อยกับอนุโมทนาสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อได้บุญนำกัน เนาะโอเคพี่น้องเว้าให้ฟังบอกกล่าวเล่าแจ้ง <laughs> ผลบุญให้หมู่เจ้าได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไป เฮ็ดบุญไว้หาแต่ได้ไปสวรรค์พี่น้องไปสวรรค์ใครก็ได้ไปนรกเนาะใครก็ไปนรกพี่น้อง โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ